เมื่อ เอ็ม เจ็ดสิบ รถเสียจอดอยู่ข้างทาง
เอ็ม เจ็ดสิบ ครับมีอาการวูบครับทุกคน วูบแล้วก็ดับแล้วก็น้องมันไล่ลมแล้วก็วูบอีกนะครับซึ่งลากไม้อยู่ซึ่งผมก็ต้องเอานิวแลนด์มาลากไม้แทนนะทุกคน เอานิวแลนด์ไปลากไม้ก่อนนะครับทุกคน เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านิวแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พลัสคันนี้นะครับกับงานลากไม้ยางนะจะเป็นยังไงนะทุกคน สามต้นครับรอบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจโซ่ลากไม้นะครับก็สั่งได้ที่เพจแทรกเตอร์โอมรถไต่สายใต้นะครับโซ่เกรดดีเกรดแบรนด์แทรกเตอร์โอมแข็งแรงข้อไม่ยืดเหมาะกับงานลากไม้นะครับทุกคนมีทั้งขนาดแปดมิลแล้วก็สิบมิลนะครับก็สั่งซื้อได้ที่เพจแทรกเตอร์โอมรถไต่สายใต้รถไต่สายใต้อะไรออนไลน์นะครับ สามต้น ติดล้อไหมติดล้อไหม ไม่ถึงล้อโอเค สับเกียร์ สั่งกันเล็กมือ ยาวไปครับ นี่โคตรแรงเลยครับ ลองได้เกียร์ไหน แอล ซี นะครับ
อยากรู้
หายเหรอ
อยากรู้
หายหนึ่ง ว้า หายหนึ่งก็ได้ครับทุกคน นี่สามต้นครับ ปึ๊บ นี่ครับลากเกียร์ไฮหนึ่งนะครับทุกคนสามต้น มาแบบชิวๆเลยครับ สุดยอดห้าสิบแรง ลากไม้ได้แบบนี้ ท่านใดสนใจแทรกเตอร์นิวแลนด์ก็ติดต่อไปได้ที่เพจนิวแลนด์สายใต้ของพี่แทรกเตอร์บอยเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาซ่อม เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับซึ่ง เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับน้องบอกว่ามีอาการวูบดับแล้วน้องก็จัดการไล่ลมนะครับแล้วก็ขับมาได้แป๊บเดียวดับอีกนะครับเราก็จะเริ่มจากการถอดกรองมาดูก่อนนะว่ากรองจะตันหรือเปล่านะครับแล้วผมก็จะไล่ดูตามพวกสายนะครับแล้วก็พวกหัวก๊อกดักน้ำนะเผื่อมันมีพวกขยะเศษขยะอะไรอุดตันอยู่นะทุกคน นี่ขยะมีเยอะเลยนะทุกคนผมว่านะ
ต่อไปผมก็จะเช็คพวกกรองดักน้ำใช้เหล็กเขี่ยๆตามหัวก๊อกเผื่อมีขยะอุดตันอยู่ด้านในจากนั้นผมก็มาเช็คปั๊มเย็กโดยการที่ผมจะเอานิ้วอุดน้ำมันทางเข้าแล้วกดตัวเย็กด้านบนถ้าปั๊มเย็กยังดีมันจะไม่ดีดกลับแต่เกิดมันดีดกลับโดยที่ผมไม่ทันเอามือออกก็แสดงว่าปั๊มเย็กตัวนี้เสีย
อ่ะเห็นไหม นี่นี่คือปั๊มเย็กยังดีนะครับ
ต่อไปผมก็จะมาเช็คปั๊มติ๊กหรือปั๊ม เอ ซี ปั๊ม เอ ซี จะทำหน้าที่ดูดน้ำมันเข้าไปในระบบมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเครื่องหมุน
จุดสังเกตก็คือตัวนี้มันจะดูดน้ำมันแต่มันจะดักน้ำมันไว้ไม่ให้ไหลกลับถ้าเกิดว่าเราเป่าแล้วย้อนน้ำมันย้อนกลับได้ก็คือตัวนี้เสียด้วยนะ แน่นอนครับ ปั๊มติ๊กตัวนี้เสียด้วยครับทุกคนนะครับเราก็เจอสาเหตุแล้วนะครับหนึ่งก็คือกรองตันนะครับสองก็คือปั๊มติ๊กเสียนะครับที่ทำให้รถวิ่งไปแล้ววูบทุกคนเช็คระบบน้ำมันกันแบบนี้แล้วนะแล้วเราจะหาสาเหตุเจอครับ
วิธีการถอดปั๊มติ๊กก็แค่ใช้ประแจเบอร์สิบสองตัวขันออกมาได้เลย
นี่ครับตัวปั๊มติ๊กนะครับจะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ และนี่ก็คือตัวปั๊มติ๊กใหม่นะทุกคน มันจะไม่ไป เห็นไหมต่างกับอันนี้ นี่ครับ
วิธีการใส่ก็ง่ายๆแค่เอาปั๊มติ๊กใส่เข้าไปในปั๊มแล้วก็ขันน็อตเบอร์สิบด้านไหนจะมีปะกินแต่ปะกินเดิมยังดีก็ใช้ของเดิมได้เลย จากนั้นก็ต่อสายน้ำมันกลับไป จากนั้นก็ใส่กรองดีเซลกลับไปแล้วขันให้แน่นกดเย็กทางด้านบนให้น้ำมันไหลออกมาทางสายอีกด้านหนึ่ง
เราได้เทน้ำมันใส่กรองโซล่าก่อนนะมันจะได้เต็มเร็วเนี่ยครับอ่า โอเคเต็มแล้วจากนั้นก็ใส่สายกลับไป
สุดท้ายก็ไล่ลมคลายน็อตเบอร์ยี่สิบสองที่ปั๊มแล้วกดเย็กไล่น้ำมันจนกว่าฟองอากาศมันจะหมดแล้วก็ขันเข้าไปให้แน่นเลยครับ
นะครับวิธีการไล่ระบบน้ำมันนะครับก็มีแค่นี้แหละครับทุกคนวันนี้ก็ร้อนเลยซ่อมข้างถนนเนาะก็เดี๋ยวเราพากันนี้ไปช่วยนิวฮอนแลนด์ลากไม้กันครับ เอาละครับตอนนี้เราจะเข้าไปลากไม้คู่กับนิวฮอนแลนด์นะครับ โอเคครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ขนาดห้าสิบแรงม้า งบประมาณค่าซ่อมของ เอ็ม เจ็ดสิบ เมื่อกี้นะครับก็จบไปที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ ปั๊ม เอ ซี หนึ่งตัวนะครับแล้วก็กรองดีเซลอีกหนึ่งตัวนะครับส่วนค่าแรงฟรีครับทุกคน เอาละครับนิวฮอลแลนด์เอาไปสองต้นนะครับ นี่นะ นี่ครับตะขอเหลืองนะครับ สี่ต้นไม่ใหญ่ครับ ไอ้ผมพ่วงนี้ด้วยเหรอ อ่าพ่วงไปอีกสอง
แหมหกเลยครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์ โอเค แล้วเดี๋ยวเราลงเอฟก่อน เอ๊บไอโซ่มันอยู่ตรงนี้ทุกคน แล้วก็ยก เอครับหกต้นครับ เดี๋ยวเราดูนิวแลนด์ครับว่ากี่ต้นเมื่อกี้สองต้นนี้มันก็ของน้องนะน้องมันตั้งไว้นะแล้วพี่เขาอยากให้ผมพาไปด้วยครับ โอ้ยสี่ สี่ใหญ่ๆ ไปแล้วนิวแลนด์ไปแล้ว สี่ต้นใหญ่ๆบลึก ก็โดด ห้าสิบแรงนะเว้ย เอ้ย ไปครับ นิวฮอลแลนด์นี่โคตรโหดเลยทุกคน ห้าสิบแรงม้าเกี่ยวไปสี่ต้นใหญ่ๆ แล้ววิ่งเร็วด้วยนะที่ผมวิ่งเกียร์หนึ่ง รอบอยู่ประมาณพันแปดแล้วนะ นิวฮอลแลนด์ยังยืดผมไปเลยนะทุกคนดู ก็โดดอะ ของเราก็หกต้นครับไม่ธรรมดา โอ้ยอะไรวิ่งเร็วขนาดนั้น ดูไปนู่นแล้วทุกคน ผมรอบพันเก้าเลยนะพันแปดพันเก้านะยังไล่ไม่ทันเลยนิวฮอลแลนด์สุดยอดครับห้าสิบแรงม้าโอ้โหลากเร็วแล้วแรงไม่ตกเลยทุกคน เราเข้าร่องนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวกันน่าจะได้อยู่ ปึ๊บกิ่งไม้ นี่ครับสี่ต้นใหญ่ เดี๋ยวเรามาหก นี่ครับสามจุดห้าศูนย์พลัสสุดยอดโซ่นะครับแกร่งมาก นี่ครับตะขอเหลืองนะครับ ปลดง่ายครับทุกคน นี่ครับ สุดยอดครับทุกคน ท่านใดสนใจแทรกเตอร์นิวฮอนแลนด์นะครับ ก็สอบถามไปได้ที่เพจนิวฮอนแลนด์สายใต้ของพี่แทรกเตอร์บอยเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดงานสวนลากไม้ ตีคู่ เอ็ม เจ็ดสิบ ไม่ผิดหวังเลยครับทุกคน
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้สาระความรู้และความมันในการทำงานนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ